ปล่อยปลาวันพระกันนะครับโทษนะครับ เชิญครับเชิญ
เชิญจับตัวกัน
โอ้โหมองไม่เห็นครับโอเคครับ
ถังด้วย <laughs> ถังลอย
วันนี้น้ำขึ้นเยอะดีหมดแล้วหมดแล้วหมด้แล้ว
หรือยัง หมดแล ว
วันนี้ก็ทุลักทุเลอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้โอ้โห มีคนมาร่วมปล่อยปลาเยอะแยะเลย แล้วก็มีอาหารเป็นผักนะครับ นี่มีมะเขือมาด้วยโอ้มี คนมาเยอะเลย นี่มีเด็กๆก็มาปล่อยปลาด้วยนะ นี่ มาดูฝั่งนี้โอ้น้ำขึ้นสูงแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน
มันพันสูงสูงไปอยู่ด้านนู้นแล้วนี่ ทันแล้วทันแล้ว
ดูต้นไผ่มีใบขึ้นด้วย กิ่งไผ่ อามินพาเด็กน้อยมาน้อง อ๋อข้าวไม่มากินข้าวตรงนี้
มันยังไม่ขึ้นมากิน
ตัวเล็กมันมาไม่ทันลูก
นี่
ตัวเล็กมันต้องมาอยู่ด้านนี้อ่ะเล็กที่เล็กๆหน่อย
ปลานิลเหรอน่ะ
วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับวันอาสาฬหบูชา แล้วก็จะเข้าพรรษาแล้วนะ อันนี้ก็ตั้งใจว่าจะ ปั้นพระให้เสร็จนะ หยุด3 วัน ก็ดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาแทรกหรือเปล่า เมื่อคืนนี้ก็ แต่งรูปพระนาคปกนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะ พิมพ์ภาพ100แผ่นพิมพ์ภาพพระนาคปก
เดี๋ยวมันก็
แล้วก็เคลือบพลาสติก พอเสร็จแล้วก็จะเอาไปส่งไปให้
โยนตัวนี้ลงไปโยนตัวนี้ลงไปเลยนี่ปลากินไหมนี่
ทาง สถานธรรมของ แม่ชีท่านแม่ชีท่านจะแกะสลักพระนาคปกนะครับ ก็จะส่งมาให้ท่าน
มัมเด็กเลยปลา
ดำเนินการต่ออาจจะเอาไปแจกหรือจะเอาไปให้คนร่วมบุญอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ทำภาพ ไปถวาย2 นาทีกว่าแล้ว
นู่นน่ะ
เจอกันพระหน้าครับ
นี่อันนี้